คลิปนี้ผมจะสอนวิธีการ patch fixture นะครับ fixture ก็คือ library ที่จะบอกให้บอร์ดกับระบบไฟรู้จักกันนะครับ เช่นเรามีพา LED เรามี beam มี strobe มีไฟอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็น DMX นะครับ เราต้องทำให้บอร์ดกับไฟรู้จักกันก่อนนะครับ ขั้นแรกก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับแฟลชไดรฟ์นี่คือเราเขียน library มาแล้วนะครับ เราได้ library มาแล้วเราก็เสียบเข้าไปนะครับ หลังจากเข้าไปแล้วเรียบร้อย ก็ให้กด ตัว path นะครับ1 2 3ตัว patch ปึ๊บเข้ามานะ แล้วทีนี้พอเรากดเข้าไปแล้ว ย้ายกล้องนิดนึงก็ลงมาที่ตัวนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็น patch dimmer patch fixture นะครับ ตัวอื่นไม่ต้องสนใจนะครับ กดที่ตัว B เลยครับ รอแป๊บหนึ่ง ในที่นี้ผมจะ patch LED นะครับ ของผมก็จะเขียนชื่อไว้ ตามชื่อที่ผมเขียนไว้ผมก็เขียนอะไรอยากเขียนเข้าไปนะครับ LED ผมเป็น T1 เลข4นะครับกด A B C D นะครับ1 2 3 4 ตามหมายเลขข้างหน้านะครับ ก็ A B C D ผมกด D เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นว่าDMX นะครับ จะมีเงานิดนึงแล้วกันนะครับเงาตรงไหนยังไม่ทราบ จะมีเงานิดนึงนะครับ ก็ DMX นะครับ เราก็หมุน เห็นไหมฮะ น่าจะเห็นนะครับ สมมติ DMX เราเริ่มที่1นะครับ1เราไปลง patch ไหน1สมมติเราลง นะครับ1ลง patch 14นะครับ11นะครับ เราก็กดลงไปนะครับ เรากดลงไป พอเรามี4ชุด ชุดต่อไปแล้วก็ตั้งไปเป็นที่10 11เราลงมาแล้วเราลง12นะครับ ชุดที่3ก็ตั้งไปเป็น20ลง14ลงตรงไหนก็ได้ครับ1ถึงเมื่อนี้ถ้าเวลาเรา patch ใหม่นะครับเวลาเรา patch ใหม่เราก็เลือกลงได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด enter ไปเรื่อยๆ กด enter เข้าไปเรื่อยๆนะครับ enter คือตัวนี้กดเข้าไปเรื่อยๆนะครับจนเราได้ครบทุกชุดแล้วนะครับ เราค่อยไปเลือกอุปกรณ์ตัวอื่นต่อไป ลองดูนะครับ